心は進化するよ、もっともっと。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง POKE C Channel นะครับผมก็ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่2นะครับผมก็สำหรับใครหลายๆคนก็เปิดเทอมวันที่2แล้วใช่ไหมครับผมก็สู้ๆแล้วกันนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมมันมีระบบใหม่เข้ามาครับก็คือถ้ำป่าเนาะก็คือตามนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวต่อสู้ให้ดูนะครับผม ก็มันเป็นระบบใหม่ที่เพิ่ง อัพเข้ามาไม่ใช่สิจะบอกว่าระบบก็ไม่น่าใช้ต้องบอกว่าเป็นอีเวนต์นะครับผมเพราะว่ามันจะมาเป็นช่วงๆไปนะครับผม อ้าวผมลืมเปลี่ยนนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผม เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือคาปิกอนนะครับเป็นแอร์คาปิกอนนะก็ อย่างที่ในคลิปเมื่อวานนะครับผมหรือก็เป็นตัวที่ผมแนะนำนะครับผมและนี่ก็คือ ulti คือมันแรงมากนะครับผม ประมาณนี้เลยก็เพราะงั้นนะครับใครที่อยากเล่นแอร์คาปิกอนก็ที่จัดไปเมื่อวานนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับผมนี่จะได้ไอเทมหลักเป็นอันนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเอาไปสะสมไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกให้นะครับว่าเอาไปใช้ตรงไหนอัพตรงไหนได้บ้างนะครับผมก็ มันก็เหมือนเป็นอีเวนต์เก็บไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค ส่วน กิจกรรมอื่นๆวันนี้นะผมมองว่ามันก็เหมือน เดิมนะครับผมก็เหมือนเมื่อวานไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่นะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะ ก็ช่วงนี้นะครับผมอาจจะลงคลิปน้อยลงนะครับผมก็คือสั้นลงนะครับเพราะไม่รู้จะลงคลิปอะไรเท่าไหร่นะครับผมนี่ครับมันก็จะเป็นเลเวลของมันไปนะครับผม มันก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ใช้พลังกายด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีรางวัลเป็นพวกเพชรเป็นไอเทมต่างๆแล้วก็ยังมีด่านอื่นๆอีกโคตรเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าชอบตะลุยด่านผ่านด่านนะผมแนะนำเลยโหมดนี้น่าเล่นจริงนะครับผมส่วนกิจกรรมการเติมเงินนะครับผมถ้าเติม 1,000 เพชรนะครับจะได้คาโมเนกิด้วยนะครับผมจะเป็ดต้นหอมนั่นเองนะครับ ส่วนการสุ่มเป็นทาปูเลเล่นะครับผมถามว่าดีไหมส่วนตัวมองว่าโคตรดีนะครับผมแล้วก็การใช้เพชรนะครับก็ยังคุ้มอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ทาปูเลเล่มา buff ให้กับทีมพลังจิตผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ โอเค ส่วนพยากรณ์อากาศรายวันวันนี้นะครับผมอยู่ในเนี่ยอาจจะ โอเค สำหรับพยากรณ์อากาศนะครับก็เป็นหิมะตกหนักมากกับหิมะตกเล็กน้อยนะครับหนักมากนะครับ 13:30 น.ถึง 14:30 น.นะครับผมแล้วก็หิมะตกเล็กน้อย 15:07 น.ถึง 17:07 น.นะครับผม ก็ช่วงนี้มันเป็นคู่กันเลยเนาะฝนตกหนักก็ฝนตกหนักนะครับผมหิมะตกเล็กน้อยก็ตกเล็กน้อยกับตกหนักไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเกมแบบปรับแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ คือ <coughs> ผมว่ามันเดาง่ายนะพยากรณ์อากาศง่ายดีนะครับผม หิมะตกหนักในช่วงเช้านะครับก็จะเป็นไฟเยอร์นะครับผม หลักๆเลยเนาะกับออโรรานะครับผมดิก้านะครับส่วนหิมะตกเล็กน้อยนะครับก็จะมีออโรราสถานะครับมีชิมชามีคอฟฟิ่งนะครับที่น่าจับเลยนะแล้วก็พวกเชลเมสนะครับผม ส่วนในเขตระดับสูงนะครับผม ผมว่าหลายคนคงรออ่ะตัวเนี้ยคือนกวายอีเวลทัลนะครับ อาร์ติคูโนนะครับผม แอปโซนะครับผมพวกอีวุยนะครับส่วน หิมะตกเล็กน้อยนะครับมีเรจิสติลวานิเฟตินี่ตัวโปรดผมเลยนะจริงๆหิมะตกหนักมากก็ออกนะครับผมตัวนี้นะ พวกลาพาสนะครับผมปากอนนะครับผมประมาณนี้นะครับผม ก็ยังไงก็อย่าพลาดกันครับมีโปเกมอนอัปเดตเข้ามาใหม่ๆอีกเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็ เยอะก็อย่าลืมนะครับผมโหมดใหม่ด้วยเนาะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ